พรรคฝ่ายค้านจะร่วมช่วยแก้ไขการแพร่ระบาดโควิด -19 เพื่อประชาชนและประเทศชาติในทุกวิถีทางให้ดีที่สุด แม้พรรคการเมืองฝ่ายค้านจะถูกฝ่ายรัฐบาล และระบอบเผด็จการทำร้ายทำลายอย่างหนัก ทั้งยุบพรรคตัดสิทธิทางการเมือง จับกุมคุมขัง ถูกกระทำย่ำยีได้รับบาดเจ็บล้มตายนับครั้งไม่ถ้วน และยังถูกกดขี่ข่มเหง อยู่ด้วยกฎกติกาของโจรกบฏจนปัจจุบัน แต่เมื่อบ้านเมืองเกิดโรคระบาดภัยพิบัติร้ายแรงคือโควิด -19 มากระทบ โรคระบาดนี้ไม่ได้แยกเพศหรือวัย ไม่ได้แยกเชื้อชาติศาสนา ไม่ได้แยกความเชื่อทางการเมือง แต่ทุกคน <coughs> ได้รับผลกระทบ และกระทบเป็นลูกโซ่ทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมือง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ พวกเรามองเห็นถึงความไร้ประสิทธิภาพ ไร้ความสามารถในการบริหารจัดการโรคระบาดของรัฐบาล จึงไม่อาจละเลย และเห็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวด จึงพร้อมที่จะให้ความร่วมมือทุกอย่าง ทุกด้านทั้งต่อรัฐบาลและภาคเอกชน เพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาด ร่วมรักษาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ และดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่กักตุนหน้ากากสินค้าและเวชภัณฑ์ที่เห็นแก่ตัว บนความเป็นความตายของเพื่อนร่วมชาติ แต่ถึงอย่างไร พวกเราพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ขอยึดมั่นในหลักการให้ฝ่ายเผด็จการ จงเปิดใจให้กว้าง ยอมรับปัญหาของชาติบ้านเมืองทั้ง 1. การแก้ไขรัฐธรรมนูญเผด็จการปี 60 2. การยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี 3. การให้สมาชิกวุฒิสภาแต่งตั้งลาออกทั้งหมด 4. ให้องค์กรอิสระและกระบวนการยุติธรรมเลือกข้าง 2 มาตรฐานลาออกทั้งหมด 5. การยุติการสืบทอดอำนาจที่ไม่มีความชอบธรรม และสารพัดปัญหา ที่รัฐบาลเผด็จการซ่อนรูปในเสื้อคลุมประชาธิปไตยชุดนี้ก่อขึ้น และจะต้องรับผิด โดยพวกเราฝ่ายประชาธิปไตย จะสงบนิ่ง และพร้อมให้ความร่วมมือกับรัฐบาลและภาคเอกชน ในการแก้ไข วิกฤตชาติครั้งนี้อย่างมีเอกภาพเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จนกว่าการแพร่ระบาดของเชื้อ ไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 จะคลี่คลาย และบ้านเมืองของเราข้ามพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ กับผม นคร มาฉิม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย 21 มีนาคม 2563